ข้อยสิเว้าหนึ่งสู่ฟังพี่น้อง ช่องใหญ่ๆ ช่องใหญ่ๆ เด้อ เขาเจ้าสิเปิดไปเบิ่ง หมู่เฮาไปคอมเมนต์เขาเจ้า แต่ละช่องน้อยๆ คือหมู่เฮานี่ เข้าไปเบิ่งเขาเจ้านี่ เขาเจ้าฮู้เด้ ว่าเฮาเข้าไปดู๋บ่ ได้เข้าไปบ่ คะแนนเข้าไปเบิ่งหลายปานใด เพิ่นสิมีให้เบิ่งเป็นคะแนนคะแนน เรียงลงมา เรียงลงมาเป็นอันดับ อันดับพี่น้อง ผู้เจ้าพยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเจ้าดีๆ แหน่เด้อ ช่องน้อยๆ คือหมู่เฮาเนี่ย ข้อยไปเบิ่งแล้ว ผู้ละ 100 กว่าคะแนน 200 กว่าคะแนน ผู้เขาเจ้าไปดู๋นั่นบ่ ผู้ละหมื่น 20,000 30,000 นั่นล่ะ เขาเจ้าสอดส่อง สอดเบิ่งเฮาอยู่เด้อ ช่องใหญ่ๆ นั่นเบิ่งเฮาอยู่เด้อว่าหมู่เฮามีปฏิสัมพันธ์บ่